เอาเอาข้ามได้ปะเนี่ย เอออย่าเหยียบปาข้าม <laughs> โอ้ยข้ามมาได้เหยียบเอาพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย เอ้ยเอ้ยขี้ดินไงกบเลยบัด โอ้ย มายืนกับลูกชาย น่าจะเรียก แม่กำไลนะครับมาทางนี้เดี๋ยวหลงทางกัน ดูครับดูเป็นห่วงครับอือหือกอดกอดลูกชาย กอดลูกชายจะพาลูกชายไปหาแม่กำไล สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับควานหลายก็จะพาแม่ขัน ไปอาบน้ำพร้อมกับลูกชาย ใครเอ่ยน้องตะวันนะครับ กับน้องดัมโบ้ลูกชายทั้งสองเลย ไม่รู้ว่าจะติดใครนะ นี่เราไปลุ้นกันนะครับ ช่วงค่ำๆนะเราจะพา แม่ขันแล้วก็ น้องตะวันน้องดัมโบ้ ไปเป็นทีมเลยนะครับวันนี้มีพี่ชัยไปด้วยนะครับไปสั่งลาพี่ชัยด้วยวันสุดท้ายนะ พรุ่งนี้เขาก็จะอำลาของเราไปแล้วพวกเราไปแล้วนะครับพี่ชัย แม่ขันเกือบไม่ได้เข้าหาแล้วนะเนี่ย ดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อ พี่ชัย แล้วก็น้องดัมโบ้ น้องตะวันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างแม่กำไลด้วยนะครับวันนี้ไปอาบน้ำด้วยกันนะครับวันนี้ ไปทั้งทีมงานเลยฝนก็จะตกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารีบๆหน่อยนะครับรีบรีบๆกันนิดนึงนะครับ <laughs> ครับตอนนี้ควานหลายปล่อยแล้วนะครับ แล้วแม่ขันจะไปตรงไหนนะครับ ทางนู้นได้เลย ไปพุดพุดฟังพุด เอาเอาเอา เอาไปใส่ขามเชียงหัวเลยบาทนี่ อีแม่เอ๋ย แม่คุณขนุนบักนี้ เอายังยังครับ เอากินก่อนครับขอกินก่อน ขอกินก่อน เออเออ เอาเอา ลูกตะวันมาแล้วเด้อวัดทีนี้โอ้โหขามเลยโอ้โหโห ขามเลยเต้เอาเอาเอาขามได้ปะเนี่ย เอออย่าเหยียบปาข้าม <laughs> โอ้ยขามมาได้เหยียบเอาพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย เอ้ยเอ้ยขี้ดินไงกบเลยบัด โอ้ย คิดฮอดลูกไส้แห้งครับ คิดถึงน้องตะวันมากๆเลย นี่ฮะแม่ขัน เดินตามต้อยๆเลยไม่ห่วงเพื่อนเลย เอา ดูครับหันซ้ายหันขวาห่วงทั้งแม่กำไลห่วงทั้งน้องตะวันนะครับ เออ โอ้ยมือนี้เพิ่นก็สิดีใจคักหลาย ได้ย่างน้ำกลลูกไส้ข้าเจ้า อืม วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับ ได้เดินตามน้องตะวันนะฮะ นี่ครับเอายังยัง ครับ ยังห่วงแม่กำไรอยู่นะครับ ยังห่วงแม่กำไรอยู่ เออ เอาแม่กำไรหันหนีไปทางอื่นแล้วนะ โอ้ยแม่ขันนี่ก็ตามน้องตะวันอย่างเดียว เออเออ ดูครับ เรียกแม่กำไรด้วย เรียกแม่กำไรด้วย โอ้ กำไร มาทางนี้ลูกชายมาทางนี้แล้วแม่ขันคงจะบอกอย่างนั้นนะครับ ดูครับทั้งห่วงแม่กำไรทั้งห่วง น้องตะวันนะครับ ไปไปไป อุ้ยของเขานะเนี่ยไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้ปลูกไว้ตรงนี้เนอะ นี่ของคำหมื่นเขานะ ตอนนี้ ยิ่งดูอาการของแม่ขันและยิ่ง ดูเป็นห่วงแม่กำไรมากๆเลยนะเนี่ย ห่วงทั้งลูกชายห่วงทั้งแม่กำไรนะ ดูครับ กลัวคุณแม่หลงทางลูก เรียกแม่กำไรแล้วนะ โอ้น้องพอซู ร้องตอบรับเลย ดูครับแม่กำไรของเราอยู่ฝั่งนู้นนะฮะยังมาไม่ถึงนะ ควานเต้ยังไม่ปล่อยให้มานะ <laughs> ดูจะบังคับอยู่หรือเปล่าเอ้า เสียงน้องพอซู โอ้โหตอนนี้ร้องลั่นเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเอาเลยเดี๋ยวอันนี้เอง เอาละสิละสิ เอ้ย กันเที่ยวไปไปคนเที่ยวจะไปอันนี้เขา
แหม น้องเห็นหยัง ไงแล้วแม่ คนเฒ่าดิ
ดูครับ
เฒ่าให้เขาร้องไหม
มายืนกับลูกชาย น่าจะเรียก แม่กำไลนะครับมาทางนี้เดี๋ยวหลงทางกัน ดูครับดูเป็นห่วงครับอือหือกอดกอดลูกชาย กอดลูกชายจะพาลูกชายไปหาแม่กำไล นี่คือสัญชาตญาณทาง ของช้างนะครับ อือหือ ร้องลั่นเลยทีเดียว
ดูดูการหอบการหอบ
รักลูกชายเขานี่ร้องลั่นเลยทีเดียว โอ้โหมีหลายช็อตแท้
ร้อง ใหญ่แล้ว
<laughs> แม่กำไลโดน แม่กำไลให้กิน เอ่อกอไผ่ที่บ้านควานหลายอยู่ น้องพอซูมาแล้ว นี่ครับน้องพอสูกำลังเดินทางขึ้นมานะครับ แม่ขันจะเป็นยังไงบ้างเนาะน้องพอซูมาแล้วเด้อแม่ขัน
เฮ้ย ฝนตกมาโทรศัพท์เฮาเปียกเบิดเลยอยู่นะมันนั่น
น้องพอซูมาแล้วมาแล้วโอ้โหเดินเร็วด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรีบจังเลยอ่ะ
เออเฮ็ดจังไดวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยแม่ขัน
มีคนขี่
เป็นจังไหนแม่ขัน เห็นน้องพอซูแล้วเป็นไงบ้าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูครับ
ว่ามีก็ขับได้แต่ว่า
ข้ามพี่สุดทางเลย
ครับน้องดัมโบมาทั้งทีมงานเลยนะครับ อือ อ่าแม่ขัน
เอ้ยมุกินแน่มุกินแน่ มุกินแน่เอาว่าหยาเอาว่าหยาคนครึ่งบ่
ยัง
ปลูกเอาหยาปลูกยังงามเด้พันดูดิ พันกัน
เสือพันธุ์ตัวนี้
บ่นี่พันงามนี้
บ่เสือตัวนี้ล่ะ
มันมาอยู่นะมันหรอกมันมันมาอยู่เราหรอก
โอ้โห ตอนนี้พายุฝนก็มาพายุช้างก็มานะครับ น้องพอสูครับน้องพอสู รีบเดินออกจากหน้าเพื่อนเลย รีบเดินออกก่อนเพื่อนๆเลยนะครับ ไอ้ยะ น่ารักมากๆเลย ก่อนหัวค่ำนะครับเราพากันไปอาบน้ำสงสัยจะอาบน้ำทันหรือเปล่านี่สงสัยฝนจะตกก่อนเด้อนี่ โอ้โหฟ้ามืดครึ้ม โอ้ย ดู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 ข้างทางด้วย ดูข้างทางด้วย โอ้โหมืดแห้งปะนี่ข่อยบ่ไปน้ำดอกข่อยโทรศัพท์ข่อยสิเปียก ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากก็ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน สวัสดีครับผม
เดี๋ยวมี
bye bye ทุกท่านทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ อ้าวแม่กำไรมาแล้วมาทันเพื่อนแล้ว จ้าก่อน เย้ เก่งมากแม่กำไร